สวัสดีครับพี่น้องป้องฝ่ายสุภูสุขคนนะครับพ่อผมมือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินไม่ทำไม่จ่อยนะครับมาในช่อง แร๊พเปอร์การเกษตรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการทำความสะอาดนะครับเป่าเขาน่านหาเก้านะครับเศษฟาง นะครับเศษฟางขี้เหงื่อนะครับ สิ่งที่ไม่ค่อยสะอาดนะครับออกไปนะครับ ล็อตนี้เป็นล็อตที่สองนะครับ ล็อตที่สองนี่นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่โอนเงินเข้ามาแล้วครับครับ พ่อแม่พี่น้องที่จองนะครับตอนนี้นะครับ กำลังทำการ เร่งนะครับเร่งการเป่านะครับทำความสะอาดนี่ครับอันนี้เป็นเบอร์สิบแปดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ น่านหาเก้าเบอร์สิบแปด นี่นะครับ เป่านี่ยังไม่พอนะครับตู้เป่านะครับ ตู้เป่าค่อนข้างสิใหญ่นะครับลงมาอีกมาล่อนอีกนะครับ ล่อนเศษฟางตรงนี้ออกอีกนะครับครับปล่อยลงมาเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ ล่อนเศษลงมาครับ จะได้เม็ดเข่าของสินะครับ ให้พี่ให้น้องนะครับที่พยายามเฮ็ดให้มันสะอาดที่สุดนะครับพี่น้อง เขาปนกระตัดออกนะครับสองรอบนะครับ อาจจะมีปนแน่นะครับเป็นกอของสูงนะครับติดมากับรถเกี่ยวนะเพราะว่าไม่ได้ใส่คนเกี่ยวนะครับใส่มือเกี่ยวใส่รถเกี่ยวนะครับไม่ได้ใส่มือเกี่ยวนะครับนี่ครับ นี่ครับ น่านหาเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ นี่ครับ เมื่อนี้ก็ทำการคัดประมาณ หกเจ็ดร้อยกิโลนะครับ ที่สิไปส่งให้พ่อแม่พี่น้องในวันเสาร์นี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ คือว่าล่ะครับผมกับผมมีเวลานะครับนี่ครับเขามาสีก็หลายนะครับนี่ครับ ตามที่พี่น้องเห็นนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็กำลังเป่านะครับ ทำความสะอาดอยู่นะครับ จังใดก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับให้ช่อง แร๊พเปอร์การเกษตรได้ด้วยครับเพื่อสิได้นำสาระดีๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เมื่อนี้ก็เร่งมือเต็มที่นะครับ ในการเป่าเม็ดเขา เพื่อไปให้พี่ให้น้องนะครับ วันนึกบ่ฝันว่าครับว่าเสียงตอบรับจากพี่จากน้องสิ ล้นหลามขนาดนี้ครับเอาเขาเบิดแล้วผมไปเทเขากันนะครับ นี่ครับอันนี้ที่เป่าเสร็จนะครับครับล้อทำการเย็บนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ยังไม่ทันได้แพ็คนะครับกำลังเป่านะครับนี่ครับเทลงมาตรงนี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนการเป่านี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับมาเบิ่งเขาที่ยังไม่ทันได้ทำความสะอาดนะครับ นี่ครับเขาที่ยังไม่ทันทำความสะอาดนะครับ แต่สิมีเศษฟาง เศษฝุ่นนะครับเจือปนนะครับ น่านหาเก้ากับสิบแปดนะครับ นี่ครับ เป่าแล้วก็เท สะอาดขึ้นนะครับ เทก่อนนะครับนี่ครับพี่น้อง เทลงไปนี่ครับ นี่ครับ ปึ๊บ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็มาเป่าทำความสะอาดนะครับ อันนี้เบอร์สิบแปดนะครับ นี่ครับ นี่ครับใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับ เพื่อจะที่ให้น้อง ได้เข้าที่บ่ค่อยปนหลายนะครับขั้นเทียบ่ปนนี่มันก็ เป็นไปบ่ได้เนาะครับเขาชาวบ้านเฮาธรรมดาธรรมดานะครับ บ่ได้มีบริษัทบริษัทเอียงนะครับ เฮ็ดจากฝีมือให้บ้านเฮานี่แหละครับครับ ก็พยายามเฮ็ดให้ดีที่สุดครับพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรได้ด้วยครับเอาสิเฝ้าเล็งมือก่อนนะครับสวัสดีครับ